สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ วันนี้อาจจะมีคลิปรัวๆเหมือนเมื่อวานเมื่อวานนี้ฉันเหนื่อยมาก ลงไปโดยที่ไม่ได้นับพอมานับ โอ้โห ถึงว่าเหนื่อยขนาดนี้ ลงไปทั้งหมด 9 คลิปนะคะ วันนี้อาจจะมีคลิปเยอะ มีรัวๆอะไรมาอีกให้ฟังกันนะคะ อดทนกันหน่อยก็แล้วกันค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ย คิดว่าเราคงจะไม่ได้ดูละครหลังข่าวแซ่บๆกันอีกแล้วนะคะ เพราะดูเหมือนอีเถิกเนี่ยน่าจะถูกเบรกแล้วเลยต้องออกมาแก้ตัวออกมายอมรับว่าทำแซ่บทำซ่านทำร่านทำอะไรทั้งหลายนั้นจริงๆแล้วเป็นคอนเทนต์หาเงินไปซื้อของขวัญวันเกิดให้ลูกชายค่ะ และเป็นของขวัญที่แพงมากซะด้วยไปฟังกันค่ะ
ถ้าอารมณ์มันขึ้นมันก็ต้องมีเหตุมีผล แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเละเทะไปเรื่อย หายแล้วก็เศร้า จมแล้วก็เศร้าบ่เศร้าก็ต้องจมต่อ
เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเขาถึงเรียกคู่นี้ว่าผีเน่ากับโลงผุนะคะ การกินการอยู่การพูดการจาซามสถุนพอๆกันทั้งคู่นะคะ อีเมียเดี๋ยวนี้ก็กินจับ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 คือตัวเองใส่ไมค์อยู่ด้วยนะ แล้วก็พอกินแล้วก็แบบง่ำง่ำง่ำอย่างเงี้ย คือพอตัวเองทำเนี่ยไม่คิดว่ามันทุเรศนะคะ คิดว่าอุ้ยฉันมี FC ถ้าฉันทำเนี่ยมันดูกินน่าอร่อย เหมือนไอ้พวยเวลามันกินหน้าทุเรศทุเรศมันบอกว่ามันกินเพื่อที่จะให้ FC ดูแล้วเจริญอาหารอยากกินแบบมันบ้าง ถ้าเป็นคนอื่นทำนะถ้าเป็นดิฉันทำก็บอกโอ้โหอียานอีปอบมันน่าเกลียดมันอย่างงู้นอย่างนี้ FC มันจะพูดแบบนี้ ตัวมันเองมันก็จะพูดแบบนี้ แต่พอตัวเองทำสถุนเอง เพราะว่าจริงๆจริงๆเขาไม่ได้ทำนะคะคำว่าทำเนี่ยบางครั้งมันหมายถึงการจงใจเจตนาที่จะทำอย่างนั้น แต่สองคนผัวเมียไอ้พวยกับอีเถิกเนี่ยเขาไม่ได้เจตนา แต่มันเป็นสันดานพื้นฐานปกติของมันที่จะแดกหายัดหาหรือพูดจาแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ก็จะจับจับจับจากนั้นนี่นะคะก็ไอ้เรื่องที่ออกมาเล่าละครหลังข่าวออกมาร้ายจะตบจะตีพระด่าพระสถุงอย่างนู้นอย่างนี้มุสาอะไร ตอนนี้เศร้าแล้วก็แก้ตัวว่า ถ้าฉันอารมณ์ขึ้นฉันคือฉันมีเหตุผลเธอต้องเข้าใจนะ ฉันมีเหตุผลที่จะอารมณ์ขึ้นเหมือนที่น้องชายบอกว่ามีสิทธิ์มีสิทธิ์ไงแต่คนอื่นเนี่ยถ้าอารมณ์ขึ้นอุ้ยเธอจะดิ้นทำไมเธอจะอย่างนั้นทำไมนะคะเสือกไปสงสัยเขาอีหอก แต่พอตัวเองบอกถ้าฉันอารมณ์ขึ้นเธอต้องเข้าใจเหมือนพี่บอกว่า ถ้าฉันจะร้ายอย่ารู้ต้องรู้ไว้นะว่าฉันไม่ได้เริ่มไอ้เรื่องละครหลังข่าวไอ้เรื่องทำแท้งไอ้เรื่องด่าพระเนี่ยใครเริ่มฮะอีดอก อีหอกหักสักกระเบืออีหน้าไม่อายอีสันดานหมา อีพ่อแม่ไม่สั่งสอน ต้องพูดกันอย่างนี้เลยนะคะ ตัวเองนั่นแหละเป็นคนเริ่มแทะเรื่องละครหลังข่าวเรื่องทำแท้งเรื่องนั่นเรื่องนี้เป็นคนเอาออกมาหมดตอนนี้มาบอกว่าอุ้ยถ้าฉันอารมณ์ขึ้นนะก็ ต้องรู้ว่าฉันต้องมีเหตุผลนะ โอ้โหพอตัวเองจะทำเฮี้ยทำอะไรเฮี้ยๆเนี่ยฉันมีเหตุผลนะคะที่จะไปแหกกี่อยู่ที่ขอนแก่นฉันมีเหตุผลที่จะด่าแม่ว่าสถุนฉันมีเหตุผลที่จะด่าพ่อว่าโกงเงินฉันมีเหตุผล ฉันทำอะไรฉันมีเหตุผลหมด แต่คนอื่นถ้าทำคือผิด ล้วนๆมึงไม่ต้องอ้างเหตุผลมึงไม่ต้องตอแหลมึงผิดแต่กูนะถ้าทำผิดกูมีเหตุผลไอ้มีเหตุผล เวรกรรมจริงๆเดี๋ยวไปฟังต่อฮากว่านี้เยอะค่ะ
แม่นแล้วค่ะ จริงๆไอ้เรื่องราวไอ้ที่เขาบ่นในโซเชียลในอะไรทุกวันเนี้ยนะ ถามว่าป้า ปล่อยผ่านได้ไหมป้าผ่านได้ป้าไม่สนใจนะที่ป้าทำคลิปนี้ก็ไม่สนใจทุกคน อ่ะพอดีลูกชายโทรมาบอก ลูกชายกกโทรมาบอกแม่ ช่วงเดือนตุลา เขาบอกช่วงอะไร กันยาตุลา มันต้องใช้ เรียกว่า iPad นะทุกคน ไว้ออกแบบแล้วคือเทอมเดือน 2-3 เดือนแรกเนี่ยยังไม่มีอะไรมาก ก็คืองานก็ทำในโทรศัพท์ได้อะไรได้อยู่ มันสะดวกอะไรมาเนี้ยทีเนี้ยความสะดวกมันยุ่งยากมากขึ้น ทีนี้แม่ก็ถามตลอดเลย มันต้องใช้หรือเปล่าลูกเรียนมหาลัยต้องใช้หรือเปล่าอะไรมาเนี้ย เขาบอกยังไม่พร้อมยังไม่ต้องใช้ยังไม่ต้องใช้นะเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน เนี่ยทีเนี้ย เขาบอกว่าแม่ถึงเวลาแล้วถึงเวลาต้องใช้แล้วนี่เขาบอกแบบนี้ ไม่ใช่เพราะความอยากได้นะเขาบอกว่ามันจำเป็นสำหรับงานที่เขาเรียนอันที่เขาเรียนอ่ะมันเป็นออกแบบเป็น อะไรหลายๆอย่าง ทีเนี้ยจริงๆเดือนเนี้ยมันมีโปรโมชั่นนักศึกษาใช่ไหม ที่เขาผ่อนได้อะไรได้ที่เขาไอ้ได้ลดราคาหรือมีโปรโมชั่นนี่แหละเดือนเนี้ย ถึงสิ้นเดือนเนี้ย ก็เลยให้แอนดูให้ แอนดูบอกว่าถึงสิ้นเดือนนี้ ก็เลย ทำคลิป ก็เลยทำคลิป ไอ้ที่ตอบในโซเชียลที่พูดน่ะ ทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันต้องแนวเนี้ย คนแบบสนใจนะอะไรประมาณเนี้ย คนดูเยอะนะอะไรประมาณเนี้ยหาเงินก่อน ตรงเนี้ย ใช่มันแพงค่ะมันแพงแต่เขาผ่อนได้เขาผ่อนได้ก็ แต่เราก็คือทำคลิปไงทำคลิปแล้วก็อะไรทำคลิปลงในช่องนี่แหละทั้งช่องไทยก็โอมเห็นไหมป้าไลฟ์สดช่องไทยก็โอมบ่อยขึ้น มันก็คือเป็นรายได้ตรงนี้แหละนะเอาไปส่งเสียลูกเรียนต่อนะหลายคนถามว่าบางทีไม่เป็นตอบโต้บางเรื่องเราก็คุยได้ แต่ไม่ได้คุยลงลึก อันนี้คือที่ป้าคุยทั่วๆไปนะทั่วไปส่วนใครจะเอาไปดิ้นไปร้อนนี่ก็แล้วแต่เขาแต่ว่า ป้าคุยเพื่อกระตุ้นการมองเห็นของช่องป้าเพราะป้าไม่ได้ทำคลิปนี้มานานแล้ว ป้าทำคลิปมานานแล้ว ทำอะไรคลิปสองคลิปนะ ทำอะไรคลิปสองคลิปหยุดแล้วหยุดแล้วไม่ได้กินแล้วเนี่ย ทำอะไรคลิปสองคลิปไป ทีนี้ก็ จะพยายามทำหลายคลิปแต่ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมแหละ ทุกคน มันก็เป็นส่วนหนึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะก็เดี๋ยวว่าจะเก็บเป็นของขวัญวันเกิดให้เขาเลยแหละแต่ไม่ได้บอกเขาก็รับปากเขาแต่ว่าครับครับ ลุงบอกว่าโต๊ะอันนี้มันทน
นี่ไงคะเหตุผลของการออกมานั่งเล่าละครหลังข่าวเพื่อให้เป็นประเด็นเพื่อให้มีการโต้ตอบตัวเองจะได้มีคอนเทนต์พูดและ FC ก็ชอบมากนั่นก็คือ ต้องหาซื้อ ของให้ลูกใช้เป็นอุปกรณ์การเรียนต้องใช้ iPad ลูกโทรมาบอกแล้วก็จะซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดลูกเลยต้องหาคอนเทนต์หาแดกว่างั้นเถอะค่ะ หาแดกด้วยการ ทำเรื่องฮือฮาตบกระบาลพระ มีเหตุผลไหมคะ ถึงได้บอกไงคะว่า ถ้าทุกครั้งต้องซื้ออุปกรณ์อะไรเป็นพิเศษให้ลูกชายในการที่ไปเรียนระดับมหาลัยแล้วต้องใช้อุปกรณ์อะไรแพงๆทุกครั้งที่ลูกโทรมาบอกแม่ต้องใช้นู่นต้องใช้นี่ คุณก็หาเรื่องออกมาด่าพระ มานั่งเล่าละครมานั่งทำคอนเทนต์ให้ทุกคนแซบซ่านติดตามฮือฮา ได้เป็นดราม่าด่ากันไปด่ากันมาคุณบอกว่าคุณมีเหตุผลตรงนี้นั่นแปลว่ารายได้ของคุณที่มีอยู่ปัจจุบันนี้ไม่เพียงพอจะ support การศึกษาให้ลูกคุณ บริษัทที่คุณขายของตอนนี้อาชีพคุณหลักคืออะไร คุณเปิดบริษัทคุณมีสินค้าคุณขายสินค้าคุณเอาผ้าเอานู่นเอานี่มาขายเพิ่มเติมคุณขายของออนไลน์ มันแปลว่าการขายของออนไลน์ของคุณมันไม่พอจะ support ชีวิต ของพวกคุณและลูกชายของคุณสองคน อีกไม่กี่ปี เจ้าคนเล็กก็จะต้องไปเข้ามหาลัยถ้าเข้าเอกชนด้วยและอีกไม่กี่ปีเรื่องราวพวกนี้มันจะจบลง คุณจะไปหาเงินจากไหนมา support การศึกษาให้ลูกในเมื่อที่คุณทำมาหากินอยู่ทุกวันนี้ มันไม่พอที่จะ support การศึกษาแค่ลูกชายคนโตคนเดียวมันก็ไม่พอแล้ว ต่อไปคุณจะทำยังไงถ้าผัวคุณเข้าคุกคดีนี้จบนะคะผัวคุณโดน288พอไปถึงต้องสู้ฎีกาต้องเข้าไปสู้ในคุกเรื่องมันเงียบแล้วในนานั้นมันไม่มีใครมามันไม่มีใครมา support ไม่มีใครมาสนใจเพราะถือว่าฝั่งโจทก์น่าจะชนะขาดลอยแล้วล่ะ ไม่มีใครมาติดตามเรื่องนี้อีกคุณจะอยู่กันยังไง ลูกคุณ ถ้าขอนู่นขอนี่มาแล้วคุณ ไม่สามารถจะทำดราม่าสร้างคอนเทนต์ไป support หาเงินให้ลูกได้ ลูกจะไม่ถูก retire เหรอ ไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมเนี่ย ยังจะมี FC และการมาพูดแบบนี้พอคุณพูดปุ๊บว่าลูกคุณต้องใช้ iPad ลูกชายโทรมา สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรนั่นคือคุณขอทางอ้อมแล้วล่ะ เดี๋ยวก็จะมีแม่แม่ ที่เมตตาเอ็นดูช่วย อุดหนุนอ่ะนี่ไป 5,000 นี่ไปเท่านั้นเท่านี้ ซื้ออุปกรณ์การเรียนให้ลูก แล้วถ้าวันหนึ่งไม่มี FC พวกนี้มา support คุณกับลูกคุณจะอยู่กันยังไง ย้อมผมที 1,100 2,500อย่างเงี้ย ซื้อของเล่น ยังจะซื้อของเล่นราคาแพงๆอะไรกันอยู่อย่างเงี้ย ถามว่ารายได้คุณมันเพียงพอต่อการใช้ชีวิตของคุณไหมมันไม่เพียงพอค่ะ ที่คุณได้มีทุกวันนี้คือคุณเกริ่นล่วงหน้าแล้ว FC ก็จ่ายให้ ถ้าวันหนึ่งไม่มี FC และ FC มันก็ค่อยๆถอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคุณก็เห็นอยู่ วันหนึ่งไม่มีขึ้นมาคุณจะทำยังไง ลูกจะได้เรียนมหาลัยไหม ในเมื่อจะเอาอะไรก็ขอขอขอนะคะ ต่อไปลูกจะไปใช้ของถูกๆเป็นไหม ทุกวันนี้ต้องใส่แต่ทุกอย่างมียี่ห้อ ใช้ของทุกอย่างมียี่ห้อเพราะ FC ส่งให้ซื้อให้ ใช้ของธรรมดาเป็นไหม เกิดชีวิตติดหรูขึ้นมาอย่างสีกากอฟจะทำยังไง จะอยู่กันยังไง แล้วไม่ใช่เฉพาะอีตัวเมียอีตัวแม่นะคะ ที่ทำคอนเทนต์ออกมายอมรับว่าทำคอนเทนต์เพราะฉะนั้นดิฉันถึงบอกว่า คงไม่ได้ดูละคร ฟังละครหลังข่าวกันอีกแล้ว เพราะน่าจะโดนติง โดยเฉพาะบริบทที่เกี่ยวกับเรื่องพระเนี่ย อินขนาดถึงขนาดจะตบกระบาลพระเนี่ยมันก็ เกินไปนิดนึงแต่ถึงเวลาไม่พูดถึงนะไม่พูดถึงบทบาทตรงนี้เลยนะพูดแต่ว่าตัวเอง ก็แค่เล่าละคร แต่คุณอินเกินไปจริงๆในการที่ออกมาด่าพระว่าพระอาจารย์บุญมาเนี่ยมุสา ผิดศีล อยากจะตบกระบาลพระอันนี้มันเกินไปฝั่งคุณพวกคุณเงียบกันหมด กลายเป็นโอ้โหอียานมันนั่นมันนี่อียานมันใส่ร้ายไปฟังไม่เห็นมีอะไร ไอสัตว์ถ้าพวกมึงเนี่ยนะ ก็เพราะไอ้ FC เป็นแบบนี้กัน FC แต่ละตัวจังไรแบบนี้กันแทนที่จะสอนเขาแทนที่จะปรามเขา คดีมันมีทางสู้ตั้งเยอะ ไม่งั้นทนายความทั่วไปเขาไม่บอกหรอกว่าใครทำก็ยกฟ้อง แต่บังเอิญมัน เพราะว่าเป็นคนที่ ไม่ได้รู้จักคุณค่าของเงินไงคะคิดว่ากูมีเงินจ้างแพงแล้วกูต้องชนะ ใช้ของมียี่ห้อแปลว่ากูจะต้องหรูกูจะต้องดูดีมีบารมีมันไม่ใช่ วันนี้ลูกจะซื้ออุปกรณ์การศึกษาที่จำเป็นต้องใช้ในวิชาที่เขาเรียนเนี่ย แม่ต้องออกมานั่งตอแหลมานั่งทำสลิดดกมานั่ง ออกท่านางร้ายกรีดการ์ดวิดไว้ ทำสารพัดเพื่อที่จะให้เกิดเป็นคอนเทนต์ให้คนมาดูให้มันแซ่บและก็สะใจแต่ไม่ได้มองเลยว่า มันน่าทุเรศขนาดไหน ต้องมาสร้างดราม่าเพื่อหาแดกหาซื้ออุปกรณ์การศึกษาให้ลูกแล้วถ้าต่อไปไม่มีใครสนใจมาดูดราม่ามึงแล้วลูกมึงไม่โดน retire เหรอ ไม่โดนไล่ออกเหรอไม่มีเงินไปซื้ออุปกรณ์ไม่สามารถเรียนแบบคนอื่นเขาได้เพราะว่าพ่อแม่ไม่มีปัญญาจะขอทานมา support อีกแล้วลูกมึงคงภูมิใจเนาะ นะไอ้คนโตมันคงภูมิใจมากเลยโอ้โหนี่ได้ iPad มาพ่อแม่กูแผงฤทธิ์จะตบกระบาลพระโอ้โห เบิร์ดกะโหลกพระทีเดียวเท่านั้นเองมีเงินไหลมาเทมาซื้อ iPad ให้ลูกเรียนได้ลูกมันคงภูมิใจเนาะไปโรงเรียนเพื่อนอาจจะถามไปถึงมหาวิทยาลัยเออนี่เหรอ iPad ที่แม่มึงตบกระบาลพระแล้วก็เลยได้มา งามไส้งามหน้าไหมล่ะ แล้วไม่ใช่เฉพาะอีเมียทำนะคะเดี๋ยวดูอีผัวก็เล่นด้วย
คำถามคุณไลฟ์อะไรไลฟ์สาระหรือไลฟ์อะไร ไลฟ์สดหรืออะไรก็บอกไปที่ แล้วบอกถามดีๆถามดีมันกวนอีกเดี๋ยวกวนส้นอีกเดี๋ยวโดน
ไร้สาระ ไร้สดไร้สาระ
เออก็ถามอะไรไลฟ์สดค่ะก็บอกพูดจาพ่อเลยดิพูดกับผัวล่ะ
ไร้สดไร้สาระ
เออพูดไม่พ่อเลยพูดกับผัวเนี่ย พูดกับผัวพูดไม่เพราะถามอะไรไลฟ์สดบอกไลฟ์สาระ ไผไปไล่สาระก็ไล่สดก็หาเงินเนาะ ที่ จะไปคุดหยังที่สายยายมาขึ้นนี่
นี่ค่ะเขาขึ้นไลฟ์ช่วงเดียวกันนะคะไอ้ผัวอยู่ข้างนอกไอ้เมียนั่งอยู่ข้างในตอนที่เราฟังคลิปของเมียเนี่ยก็จะได้ยินเสียงผัวมาถามไลฟ์อะไรไลฟ์สาระอะไรพวกนี้มีเถียงกันอยู่นะคะทีนี้ไอ้ผัวก็แต่แรกก็ทำอะไรเงียบๆนั่นอยู่พอเริ่มเข้าไปข้างในก็จะมีเสียงเล็ดลอดได้ยินเสียงเมียนะคะ มันก็ยังได้ยินไม่ชัดไอ้ผัวก็เลยเปิด กระจกออกมาซะหน่อยทำเป็นทีเป็นเช็ดกระจกเปิดกระจกมาเพื่อให้ได้ยินเสียงว่าตัวเองบ่นเมียอย่างนู้นอย่างนี้ว่าเมียพูดกับผัวอย่าคิดว่าเขาทะเลาะและ FC เขาจะเชื่อนะและ FC เขาก็จะบอกว่าอุ้ยลุงกับป้าอย่าทะเลาะกันอย่างนู้น เขาเล่นคอนเทนต์ค่ะเป็นคอนเทนต์หาแดกหาเงินซื้อ iPad ให้ลูกชายคนโต นะ เพราะว่านอกจาก iPad แล้วไอ้ลูกเขาก็ยังแพรมๆอีกว่าลูกคนเล็กเขาอยากได้รองเท้ามียี่ห้อนะอยากได้นั่นนี่นี่นี่ล้วนแต่ของแพงเกินตัวทั้งนั้นการแพรมออกมาคือการขอทางอ้อมนะคะ ทำคอนเทนต์กันทั้งผัวทั้งเมียเรียกว่าคือ รับไม้ต่อกันทำเป็นอู้พูดกับผัวมันต้องพูดให้เพราะแล้วก็มีหงุดหงิดมีคำหยาบบอกว่าหลังจากนั้นเขาไป ทำห้องน้ำก็มีการด่าใครไม่รู้ไอ้หาน่าจะเป็นไอ้มืดยังไม่ตื่นนะคะไอ้หามตื่นหรือยังอะไรอย่างงู้นอย่างนี้แล้วที่สำคัญนะคะ ดิฉันอยากให้ดู คอมเมนต์พวกนี้ ลองอ่านคอมเมนต์ดูดีๆนะคะก็จะมีคนของเราอย่างคุณลูกอิสระชนก็ยังไปถามอีกแต่ดูเหมือนจะไม่มีใครอ่านแล้วนะยังไปถามว่าร้านก๋วยเตี๋ยวจะเปิดเมื่อไหร่นี่เป็นอีกจุดหนึ่งเห็นไหมคะ แทนที่เขาได้ทุนมาได้ความเมตตาจาก FC ถ้าเขารู้จักใช้เงินพวกนั้นนะคะ อย่างรู้คุณค่าของมัน เขามีต้นทุนพอที่จะทำอะไรแล้วเลี้ยงชีวิตไปได้ตลอดถ้าอยู่อย่างพอเพียงจำได้ไหมคะ เขาพยายามพูดว่าเขาพอเพียง FC ก็มองว่าเขาอาจจะกลับไปขายไก่อะไรเหมือนเดิมอุตส่าห์ซื้อไก่ไปให้เลี้ยงก็ยกไปให้ไอ้ไหลเลี้ยงและไอ้ไหลก็ทำตายห่าหมดนะคะไก่ล็อตนั้นของไอ้พวยตายหมดค่ะถูกหมากัดตายหมดเลี้ยงกันแบบไม่สนใจพอตายแล้วก็เป็นยังไงคะก็แค่ถอนขนแล้วก็ขายนะคะ เขาอุตส่าห์ จะออกทุนให้กลับไปขายปิ้งไก่ย่างไก่อะไรไปก็ไม่เอานะคะ ไว้ว่าหมอปลาจะคิดว่าจะกลับไปทำอาชีพแบบเดิมมีต้นทุนให้เขาไม่เอาหรอกค่ะตีนไม่ติดดินแล้วนะคะมาลิ้มรสของการเป็นดาราเดินขึ้นเวทีแคทวอล์กอะไรแล้วอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเงินที่ได้จาก FC มาก็สุรุ่ยสุร่าย เปิดร้านกาแฟก็ไม่ได้ขายเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ได้ขายเขาไม่มีอาชีพอยู่ข้างหน้าเลยขอทานอย่างเดียวจริงๆ และ FC หลายคนก็บอกว่าทำไมป้าไม่ดูคลิปไม่ติดตามคลิปของคนอื่นในนาบ้างจะได้รู้ว่าใครทำอะไรไปถึงไหนแล้วไม่ดู คืออยากให้ทุกคนมาคอยดูคลิปให้ตัวเองนะแต่ตัวเองไม่เคยสนใจคนนั่นก็คือว่าเขาเห็นแก่ตัวไม่สนใจคนอื่นสนใจแต่ตัวเองกับครอบครัวตัวเองลูกตัวเองคนอื่นจะเป็นยังไงจะตายหงตายหาช่างหัวมัน ไม่ได้สนใจ มีแล้วก็มี FC หลายๆคนก็แบบอุ้ยเนี่ยไปซื้อมานั่นมาก่อนทำไมไม่มาปรึกษาก่อน คือ FC หลายคนทำให้เหลิงว่า คือทำอะไรคนจะให้ลุงเป็นคนตัดสินใจลุงจะต้องนั่นจะต้องนี่จะต้องนู่น เขาน่าจะคุยกันแล้วละมั้งนะคะ และอีกอย่างหนึ่งจริงอยู่ไอ้ที่อนุวัฒน์ซื้อมานะมันดูมันค่อนข้างหนักแต่มันต้องหนักเพราะอะไรรู้ไหมคะ มันต้องเป็นแบบใส่น้ำมันนะคะ ถ้าเป็นแบบใช้ไฟมันก็ได้แต่มันจะไปได้ทั่วพื้นที่แหละคะ อันนี้มันจะไปได้หมดนะ ไม่ต้องลากสาย ถ้าเป็นแบบสายไฟฟ้าเนี่ยมันต้องต่อสายกันยุ่งยากแบบไอ้น้ำมันเนี่ยมันจะหนักหน่อย แต่มันก็มีประสิทธิภาพดีกว่า เพราะฉะนั้นแต่ละคนแต่ละคนจะพยายามทำอะไรต้องปรึกษาลุงทำอะไรต้องคือลุงต้องเป็นหนึ่ง และไอ้พวยก็เลย ถึงกับ มีอาการแบบกูจะด่าใครก็ได้ไอ้เหี้ยไอ้หาไอ้หาตัวไหน เดี๋ยวนี้คือจะด่าคำหยาบออกมา ยิ่งเป็นการทำให้ FC ชอบดูว่าลุงปล่อยอารมณ์เต็มที่มันก็เหมือนกับคนที่จะเข้าแดนประหารนั่นแหละค่ะ อยากทำอะไรก็ทำมาเลย ทุกคนก็จะยอมรับกัน FC ก็จะยอมรับเพราะรู้ว่าอีกไม่หน่อยมันก็เข้าคุกแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้มันอยู่นอกคุก จะด่าใครไอ้หาด่าได้ไม่โดนกระทืบแต่ถ้าไปในคุกไปปากหมาอย่างนี้นะคะ รับรองค่ะ โดนกระทืบ ถ้าไม่โดนกระทืบก็โดนตุ๋ยตูดไตหานั่นแหละ รับรองเลยนะคะ แต่นี่คือสองผัวเมียเขา ทำคอนเทนต์กันนะคะ อย่าคิดว่าเขาไปทะเลาะกันอุ้ยมันทะเลาะกันแล้วไอ้พวยด่าเมียเดี๋ยวมันจะอุ้ยนู่นนู่นนี่ หาว่าเมียกวนส้นตีนไม่หรอกค่ะ เป็นคอนเทนต์ของเขา แทนที่จะไปหาคอนเทนต์ตบพระ ก็หาคอนเทนต์ตบตีกันเองให้ FC ชอบอกชอบใจ และให้พวกเราเข้าไปดู หลอกพวกเราว่าเฮ้ยมันจะตีกันแล้วที่จริงไม่หรอกค่ะ มันรักกันปานจะแหกตูดดม